คนเขมรขอร้องคนไทย เพราะว่าตอนนี้ทหารหรือว่าพลเมืองของเขมรกำลังบาดเจ็บ แต่อยากเข้ามารักษาตัวอยู่ที่ประเทศไทย แต่ทางฝั่งไทยไม่ยอมรักษาให้พวกทหารเขมรเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาฟังจากปากคุณหมอกันว่าเป็นเพราะอะไรถึงไม่ยอมรักษาให้พวกเขมรที่กำลังบาดเจ็บ
ทางเขมรรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเนื่องจากว่ากองทัพเขมรกอร์สองคนป่วยรักษาเทเสียมกอร์ไม่ยอมให้ไป พวกเสียมไม่แม่น้ำใจ
สวัสดีจากอำเภอกันทรลักษณ์วันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับ แม้จะมีการเจรจาหยุดยิงไปแล้ว แต่สถานการณ์ยังมีความไม่แน่นอนสูงนะครับ ระหว่างนี้หมอก็ได้รับรายงานข่าวแปลกๆนะครับว่ามีการเจรจาขอให้ส่งตัวผู้ป่วยจากฝั่งกัมพูชามารับการรักษาที่ไทยได้หรือไม่อย่างไร เป็นการขอความช่วยเหลือ ซึ่งสมมุติก็แล้วกันนะครับ หมอถือว่ารายงานข่าวอาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้างไม่รู้นะครับ แต่โดยในแง่ของจรรยาบรรณเจ้าหน้าที่การแพทย์พวกเรารักษาคนไข้ไม่เลือกสัญชาติอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ครับ แต่ครับฟังดีๆนะครับ คุณระเบิดโรงพยาบาลของเราไปแล้ว คุณยิงใส่โรงพยาบาลและพลเรือนของเราไปแล้ว ทุกโรงพยาบาลในพื้นที่ที่คุณโจมตี กลายเป็นพื้นที่อันตราย กลายเป็นพื้นที่ที่ไม่มีความปลอดภัยอยู่แล้ว ประชาชนคนไทยเองในพื้นที่ก็ไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนแล้วนะครับ แล้วคุณจะให้รับคุณมารักษาที่ไหนก่อนครับ มันไม่มีที่ให้รักษาแล้วครับ สิ่งที่คุณระเบิดโรงพยาบาล ระเบิดบ้านเรือนประชาชน เขาไม่ได้เรียกว่าการปะทะ ไม่ได้เรียกว่าสงครามครับ เขาเรียกว่าอาชญากรรม ไม่มีที่ไหนในโลกก็ทำกันนะครับ ไม่มีประเทศใดในโลกทำแบบนี้นะครับ ระเบิดโรงพยาบาลยิงใส่พลเรือน เพราะฉะนั้นมันไม่มีที่ไหนเหลือให้รับรักษาคนไข้จากฝั่งทางนู้นแล้วครับ เพราะแม้แต่ประชาชนที่นี่หลายหมื่นหลายแสนคนก็ไม่มีที่รักษาแล้ว เพราะคุณยิงใส่โรงพยาบาล สิ่งที่คุณทำมันขาดความเป็นมนุษย์อย่างมากนะครับ หยุดยิงให้ได้จริงๆก่อน หยุดโจมตีพลเรือน หยุดยิงใส่โรงพยาบาล แล้วหาสันติวิธีอยู่ร่วมกันนะครับ ได้โปรดครับ คนเดือดร้อนมากเกินพอแล้วครับ
สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง ทหารทหารพลพลทหารพลหญิง ออกมาออกมาประกาศบอกว่าอยากให้ทหาร อยากให้ทหารพลเมืองที่กำลังบาดเจ็บ อยากให้เข้ามารักษาตัวอยู่ที่ประเทศไทย แต่ว่าคนไทยเขาไม่ยอมรักษาให้ แล้วก็บอกว่าคนไทยใจดำ คนไทยไม่มีน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะล่าสุดพี่น้องสาวนามได้เห็น อันนายนายพลเขมรผู้หญิงนายพลผู้หญิงเขมรเพิ่นออกมาประกาศพี่น้อง ว่าทหารทหารที่กำลังบาดเจ็บ ที่ต้องการเลือดที่อยากส่งตัวเข้ามารักษาอยู่ในประเทศไทยพี่น้องล่าสุดทางฝั่งไทยหรือว่าทางพี่น้องคนไทย หรือว่าหมอคนไทย เพิ่นบ่ยอมให้เพิ่นบ่ยอมรักษาให้พวกเขมรทรยศเนาะพี่น้องเนาะล่าสุดตอนนี้เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเขมรต้องออกมายกมือไหว้คนไทย ขอร้องคนไทย อยากให้คนไทยรักษาให้ทหารเขมรที่กำลังบาดเจ็บ หมอไทยหมอทางฝั่งไทยเพิ่นก็ออกมาประกาศแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นเป็นหมอเพิ่นบ่เลือกสัญชาติ เพราะว่าหน้าที่ของหมอบ่ว่าสิเป็นคนสัญชาติใดถ้ามารักษาอยู่ในประเทศไทย เพิ่นก็รักษาให้เบิดทุกทุกทุกสัญชาติ หมอเพิ่นบ่เคยเลือกสัญชาติ เพราะว่าคนไข้น่ะเป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่าพี่น้อง คนเขมรเป็นคนบ่ฮู้จักสำนึกบุญคุณ พ่อตัวเอง ตนเองเป็นคนเปิดฉากยิงใส่โรงพยาบาลของประเทศไทย ยิงใส่โรงพยาบาลของประเทศไทยทำให้คนไทยพ่อแม่พี่น้องคนไทยต้องอยู่ในพื้นที่อันตรายทำให้โรงพยาบาลของประเทศไทย ยิงใส่แล้วพ่อ พ่อตัวเองบาดเจ็บพี่น้องพ่อตัวเองบาดเจ็บ อยากขอร้องคนไทย อยากมาขอรักษาตัวอยู่ในประเทศไทยพี่น้องนี่แหละเพิ่นว่าว่าจักสิว่าแนวใดพี่น้องจักสิว่าแนวใดให้พวกเขมรเนาะพี่น้องเนาะในเมื่อยิงใส่โรงพยาบาลของประเทศไทย แล้วอยากได้เลือดของคนไทย อยากมารักษาอยู่ประเทศไทย อยากได้เลือดของคนไทย คนไทยก็บ่ยอมเนาะพี่น้องเนาะงานนี้คนไทยบ่ยอม เพราะว่าเป็นคุณหมอ คุณหมอเองเพิ่นก็เว้าออกจากปากเพิ่นเองว่าบ่ขอรักษาให้ทหารเขมรรักษาให้คนประเทศเพิ่นเองก็มากพอแล้วพี่น้อง ล่าสุดสาวน้ำได้เห็นในข่าว หรือว่าโตเขมรที่ติดไว้อยู่ในหน้าโรงพยาบาลเพิ่นก็ได้รื้อออกเบิดพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้รื้อออกเบิดแล้ว เพิ่นสิบ่ขอรับพวกเขมรที่บ่สำนึกบุญคุณสิบ่ขอรักษา ตอนนี้นะพี่น้องเฮ็ดให้พวกเขมรนะพากันร้องห่มร้องไห้ ขอร้องขออ้อนขอวอนให้คนไทยเห็นใจ งานนี้คนไทยจะเห็นใจไหม เพราะว่าคนไทยเจ็บแล้วจำ คนไทยเพิ่นเจ็บแล้วจำพี่น้อง เพิ่นบ่ยอมให้อภัยพวกเขมรพวกนี้แน่นอน เพราะว่าพวกเขมรเนี่ยมันกินบนรกขี้ ขี้บนหลังคา คนบ่ฮู้จักสำนึกบุญคุณพี่น้อง ตนเองเป็นคนเปิดฉากยิงใส่ประเทศไทย ยิงใส่คนไทย ยิงใส่โรงพยาบาลของประเทศไทย เฮ็ดให้คนไทยต้องอยู่ในพื้นที่อันตราย เฮ็ดให้คุณหมอพากันแตกตื่น พี่น้อง เป็นคนเปิดฉากยิงใส่ พ่อ ตอนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเดือดร้อน เจ้าเคยเคยสงสารบ่ เจ้าเคยคิดอยู่บ่ว่า พ่อแม่พี่น้องคนไทยสิคิดแนวใดพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องคนไทยเพิ่นสิคิดแนวใดต้องพากันย้าย้ายข้าวย้ายของออกจากพื้นที่อันตรายนั่นพี่น้อง ออกจาก บ้านนะเป็นเท่าไรมื้อเป็นสี่ห้ามื้อในตอนที่เขมรเปิดฉากยิงประเทศไทย เพราะตัวเองบ่ชนะ เพราะตัวเองสู้ประเทศไทยบ่ได้ กลับออกมาขอโทษคนไทย ขอร้องให้คนไทยเห็นอกเห็นใจ อยากให้คนไทยส่งข้าวปลาอาหารแห้งให้ เพราะว่าล่าสุดประเทศเขมรหรือว่าพวกทหารเขมรพี่น้องประชาชนเขมรสิอดตายอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยสิอดตายอยู่แล้วญ้อนว่าบ่มี อาหารสิกิน ตอนนี้ก็ ทหารเขมรบาดเจ็บก็หลายพี่น้อง แต่ทางโรงพยาบาลของเพิ่นบ่มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่มันทันสมัย ก็อยากก็อยากส่งตัวมาประเทศไทย ไผสิรับเนาะพี่น้องเนาะบ่มีไผสิรับศัตรูเข้ามา บ่มีไผอยากรับคนที่ทรยศดอกเนาะพี่น้อง แบบว่ามันคนเขมรนี่มันพร้อมที่สิหักหลังหมู่ทุกทุกทุกเมื่อ เพราะคนเขมรมันบ่ฮู้จักสำนึกบุญคุณพี่น้องเอ้ย นี่แหละ อย่ามาหลิ้นกับระบบของประเทศไทย อย่ามาหลิ้นกับระบบของประเทศไทยเพราะคนไทยเอาจริงแล้วน้ำตาไหลแทบเป็นสายเลือด เพราะว่าทหารที่บาดเจ็บน่ะก็อยากมารักษาตัวญ้อนบ่อยากตุยเนาะพี่น้องเนาะญ้อนบ่อยากตุยก็เลยอยากมารักษาอยู่ประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยมีทั้งหมอเก่ง มีทั้งเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย มีทั้งเลือดคนไทยที่บริจาคอยากมาอาศัยเลือดคนไทย พอให้ตัวเองมีชีวิตรอด ถ้าเจ้าเก่งจริงถ้าเจ้าเก่งจริง เจ้าบ่ต้องมาง้อประเทศไทยหรอกเพราะว่าเจ้าเองเป็นคนเปิดฉาก อยากเล่น สงครามครั้งนี้กับประเทศไทยเอง พ่อตัวเอง จะแพ้แล้ว กลับออกมาขอโทษคนไทยคนไทย คนไทยเป็นคนฉลาดพี่น้องบ่แม่นสิ ให้คนเขมรมาตั๋วซ้ำอยู่หั่นเนาะพี่น้องเนาะล่าสุดตอนนี้โอ้เป็นตาอีตนเป็นตาอีตนพ่อแม่พี่น้องเขมรประชาชนเขมร ที่กำลังลำบาก ที่กำลังลำบากในตอนนี้พี่น้อง ตอนนี้ก็ถือว่าสิอดตายแล้วข้าวปลาอาหารแห้งคนไทยจะจะบ่ส่งให้เพิ่นแหละพี่น้องเพราะว่าคนไทยบ่มักคนทรยศหักหลังพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ถือว่า คนไทยอวดคนเขมรที่กำลังอวดเก่งใส่คนไทยก็ได้พี่น้องว่าสิเหยียบธงชาติไทยว่าสิเอาเงินใบหนึ่งร้อยบาทหรือยี่สิบบาทหนึ่งพันบาทเอามาเหยียบ เพราะว่าบ่มีทางใดสิสู้คนไทยได้แล้วก็เลยเฮ็ดทุกวิธีทาง อยากให้คนไทยน่ะ เจ็บ อยากให้คนไทยน่ะเจ็บซ้ำว่าซั่นซะแต่ว่าคนไทยเพิ่นก็บ่ยอมเนาะพี่น้องเนาะบ่ยอมบ่ยอมที่จะก้มหัวให้พวกเขมรในเมื่อคิดอยากเล่นสงครามก็บ่ต้องมาง้อประเทศไทย ถ้าเก่งจริงบ่ต้องมาง้อประเทศไทยพี่น้องถ้าเก่งจริงก็ต้องผลิตกินเองครับว่าสิเป็นมาม่าปลากระป๋องอิหยังทุกอย่างต้องผลิตใช้เอง ถ้าบาดเจ็บมาก็ต้องรักษาอยู่ประเทศตัวเองบ่ต้องมาง้อประเทศไทยเพราะคนไทยเพิ่นบ่ยอมช่วยเหลือศัตรูเนาะพี่น้องเนาะศัตรูที่มันพร้อมที่สิหักหลังได้ทุกเมื่อเฮาบ่ฮู้ว่าจิตใจคนเขมรบ่ฮู้ว่าเฮาช่วยมันไปแล้ว มันสิมาหักหลังเฮาตอนใดหั้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละคือประเทศไทยอย่าหลิ้นกับระบบของประเทศไทยเด้อฝากไว้ให้คิดพวกเขมรเนาะก็โอเคเด้อพี่น้องถ้าว่าพ่อแม่พี่น้อง